เมื่อวานนี้ครับพรรคเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยที่ลำปางครับนำโดยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทผ่านทางดิจิทัลวอลเล็ตนะครับนโยบายนี้คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ได้เพิ่มหนี้สินให้กับประเทศไม่มีการขึ้นภาษีแต่จะทำให้เงินเข้าสู่ระบบอีก 500,000 ล้านบาทนะครับส่วนที่กกต.ขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายนี้ทางพรรคเพื่อไทยรวบรวมข้อมูลส่งไปให้กกต.แล้วและยินดีถ้าสงสัยก็พร้อมที่จะชี้แจง ส่วนอาการของคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหลังจากพบก้อนเลือดแห้งในสมองล่าสุดส่งตัวกลับมาที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
อาการปลอดภัยดีแล้วนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยกลับมาที่เรื่องเงิน 10,000 บาทเนี่ยล่าสุดคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยวันนี้ไปที่กกต.นะคะก็จะไปร้องเรื่องที่บางพรรคเขาพูดถึงการจะให้เงินผ่านทางดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยทำไมไม่บอกความจริงให้หมดและอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งกรณีสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดหรือไม่พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่บอกให้หมดเช่นการแจกเงิน 10,000 บาทประชาชนอาจจะได้จริง 8,500 บาทนะเพราะต้องหักภาษีณที่จ่ายก่อน 15% หรือไม่นี่ต้องรอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับเอาปิดท้ายกิจกรรมใหญ่วันนี้ครับสำนักข่าววันนิวของเรานะครับกรณีการเลือกตั้งนะฮะจัดสัญจรครับเจาะสมรภูมิเดือดทั่วไทยโดยมีตัวแทนจากพรรคการเมืองมาร่วมกันประชันนโยบายเพื่อคนไทยในทุกภูมิภาคเราจะเดินทางไป4ภูมิภาคเลยนะครับวันนี้ดีเดย์วันแรกครับที่นครราชสีมาลานย่าโมครับเจอกัน
ค่ะ
5 โมงเย็นเป็นต้นไปถามว่าทำไมต้องไปที่นี่เพราะมีสสมากถึง16ที่นั่งนะครับ
ค่ะและที่สำคัญนี่เราขึ้นให้ดูใครจะไปบ้างแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะตัวแทนจากพรรคการเมืองที่จะมารับฟังปัญหาเสียงสะท้อนจากพี่น้องชาวอีสานแล้วจะได้มาฟังชัดๆประชันนโยบายกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติคุณเทวัญลิปตพัลลภจากชาติพัฒนากล้าคุณประเสริฐจันทรรวงทองจากเพื่อไทยคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์จากไทยสร้างไทยคุณพนิกาวานิชจากก้าวไกลคุณสุชาติพินโยจากภูมิใจไทยและคุณชัยยศจิระเมธากรจากประชาธิปัตย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับส่วนตัวแทนของสำนักข่าววันนิวของเราก็จะเป็นพี่หนุ่มอนุวัฒน์นะฮะ
ค่ะ
ไปถามแทนคนไทยนะฮะทางภาคอีสานไปกันได้ใครอยู่ใกล้ๆแถวๆลานย่าโม 5 โมงเย็นเป็นต้นไปแต่ถ้าไม่สะดวกไปติดตามรับชมผ่านทางเพจ Facebook ข่าวช่องวันนะฮะไลฟ์สดให้ดูรวมไปถึงถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันวันดีนั่นเองครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะวันเลือกตั้ง 2566 เปลี่ยนชีวิตคนไทยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้